บุญหมายถึงอะไรคำว่า บุญ มาจากภาษาบาลีว่า ปุญญะ แปลว่า การกระทำความดี เครื่องชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ กำจัดสิ่งเศร้าหมองหรือกิเลสให้ออกจากใจลดละ เลิกความโลภ ความเห็นแก่ตัว อันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ซึ่งในทางพระพุทธศาสนาการทำบุญมีด้วยกันสิบวิธี ดังต่อไปนี้หนึ่ง ฐานการให้ทานหรือทานไม้ คือการสละ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทอง เพื่อลดความตระหนี่ทีเหนียว ผลของการให้ทานดังกล่าวทำให้ผู้ให้เกิดความอิ่มเอิบใจสอง รักษาศีลห้ารักษาศีลหรือศีลไม้หมายถึง การประพฤติทางกายและวาจาให้เรียบร้อย ไม่เบียดเบียนผู้อื่นทางกายและคำพูด ไม่กินเหล้าเมายา บุญข้อนี้จะทำให้เรากลายเป็นคนเยือกเย็น สุขุมด้วยสาม เจริญภาวนาเจริญภาวนา หรือภาวนาไม้เป็นการฝึกใจให้สงบ เห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ยกตัวอย่างการนั่งสมาธิ วิปัสสนา การสวดมนต์ผลบุญข้อนี้จะทำให้เกิดปัญญาแก่ผู้ปฏิบัติสี่ การอ่อนน้อมถ่อมตนการอ่อนน้อมถ่อมตน หรืออกจายนไหม ถือเป็นบุญอย่างหนึ่ง เพราะเป็นการละอัตตาตัวตนซึ่งถือเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา ผลบุญข้อนี้จะทำให้เกิดความเมตตาต่อกันห้า การช่วยเหลือสังคมการช่วยเหลือสังคม หรือไวยาวัจจมัย ผลบุญในข้อนี้จะช่วยให้เกิดความรักความสามัคคีขึ้น หก การให้ผู้อื่นมาร่วมทำบุญกับเราหรือปฏิทานไหม เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้มาร่วมทำบุญ ไม่เหนียวบุญ ผลบุญช่วยให้เราเป็นคนใจกว้าง และปราศจากอคติต่างๆ เพราะพร้อมเปิดใจรับผู้อื่น เจ็ด การอนุโมทนา หรือปัตตานุโมทนาหมาย คือการยอมรับยินดี รู้สึกชื่นชมในการทำความดีของผู้อื่น ไม่คิดอิจฉาแปดการฟังธรรม การฟังธรรม หรือธรรมส่วนไหม มีประโยชน์ทั้งต่อสติปัญญา และการดำเนินชีวิต ไม่จำเป็นต้องไปฟังที่วัดหรือจากพระท่านโดยตรง ผลบุญข้อนี้จะทำให้ผู้ฟังเกิดการรู้แจ้งเห็นจริง เก้า การแสดงธรรม การแสดงธรรม หรือธรรมเทศนาไม้ คือการให้ข้อคิดที่ดีแก่ผู้อื่นด้วยธรรมะ ผลบุญข้อนี้ช่วยให้ผู้รับมีปัญญาเห็นถึงสัจธรรม ส่วนผู้ให้ก็จะได้รับการสรรเสริญสิบ การทำความเห็นให้ถูกต้อง การทำความเห็นให้ถูกต้องหรือทิฏฐุชุกรรมคือ การไม่ถือทิฏฐิ เอาตนเองเป็นใหญ่